นี่ครับโอ้โห
เป็นไงคะ
เป็นไงครับสวยไหม อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเราวันนี้พวกเราตามไปชิลนะครับเรามาเที่ยวกันที่
สวนสวรรค์ภูทับเบิกค่ะ
ครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมวันนี้เรามากางเต็นท์นะครับผมนี่ครับเต็นท์ของพวกเราครับกางกันเสร็จแล้วนะครับผมใช้เวลากันสักพักเลยนะครับเรามาถึงตอนประมาณบ่ายสองกับบ่ายสามนะครับผมก็แดดเปรี้ยงนะครับตอนนี้ก็สี่โมงได้แล้วเนาะ
ใช่ แต่ว่าแดดร้อน แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วก็ข้างหน้าเราอ่ะจะเป็นแบบว่าทิวเขาเล็กๆๆๆๆซ้อนๆกันสวยมากเลยค่ะ
เนี่ยครับ ใช่บรรยากาศดีครับแดดอ่อนๆครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็ ตอนเย็นเราจะกินอะไรกันเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับผมไปเลย อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ทางที่พักหรือรีสอร์ทนะครับเขาจะมีจุดชมวิวนะครับผม
ใช่ เป็นจุดแลนด์มาร์คอะค่ะ
ใช่ใครมาพักที่นี่ต้องเดินขึ้นนะครับนี่ครับ
<chuckles>
นี่ต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเขาว่าจะเป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ
ไม้ก็เหมือนจะผุเลย
นี่ครับขึ้นมาก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้ โอ้
เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนู้น
สวยเลย เขามีรั้วกั้นนะครับผม ก็ถ้าเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจุดบนสุดนะครับผมก็จะประมาณ นี้นะครับผมวิวนี่ครับ นี่ขึ้นมาเลย
ขึ้นไม่ยากค่ะ สวย
เขาเทปูนครับ
ๆใช่
แล้วก็มี อ่าราวไม้ กันไว้นะครับผมก็ ดูปลอดภัยขึ้นนิดนึง แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ นี่ครับ ครับผมนี่นะครับผมวิวข้างบนสุดนะครับผมของสวนสวรรค์ภูทับเบิกนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมมาดูรอบๆเลยนะครับผมนี่
ใช่ สวยจริงเลยค่ะ
ครับหมุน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 ระวังนะครับ
ทางนิดเดียวเอง
ใช่ที่ยืนนิดเดียวนะครับผม ครับดูครับโอ้โห ตอนนี้แดด กำลังอ่อนๆครับแต่แยงตาอยู่ นี่ครับโอ้โห
เป็นไงคะ
เป็นไงครับสวยไหม โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อ่ะนี่ครับผม วิวด้านล่างนะครับผมด้านล่างที่เราขับขึ้นมาเนาะตรงเนี้ย ก็จะเป็นถนนนะครับ
ใช่
ที่ทางขึ้นของภูทับเบิกครับโค้งเยอะๆนะครับ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม จุดกางเต็นท์ตรงนี้ก็จะก่อน ผาหัวสิงห์นะครับผมจะถึงก่อนผาหัวสิงห์ ก็บรรยากาศโอเคนะครับผมวันนี้เป็นวันธรรมดาครับเงียบสงบ คนน้อยครับไม่เต็มครับพื้นที่ มีลานกลางเยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศดี แดดอ่อนๆอากาศดีๆครับผมตอนนี้ แล้วก็ ถ้าตอนเย็นนะครับเราก็จะได้วิวด้านนี้ครับ พระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ตกกัน หน้าเต็นท์ครับผม อ่ะตอนนี้นะครับผมเราก็ จะไปดูห้องน้ำกันนะครับผม ว่าจะมี เป็นยังไง มีกี่ห้องน้ำนะครับตอนนี้ ก็เดินมา
อันนี้เขามีห้องน้ำสองห้องเหรอห้ากับหนึ่งเหรอ
จากเต็นท์เราก็ไม่ไกลนะ ถ้าเต็นท์กระโจมเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับแต่อยู่ด้านล่างของเต็นท์นะครับ
แต่อันนู้นมีสองห้องเหรอ
อืม
ก็เนี่ย
อ่าถึงแล้วครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุด ห้องน้ำนะครับผมอาบน้ำ ห้องน้ำ ก็จะมีอยู่สี่ห้องนะครับผมเป็นห้องน้ำรวมนะครับ
ห้องน้ำอาบน้ำ ไม่เห็นมีที่ล้างจานเลย
ก็ใครมากางเต็นท์ก็ มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับ
ไม่มีที่ล้างจาน
ที่ล้างจานอยู่ตรงไหนเอ่ย มันน่าจะมีแต่เรายังไม่เจอนะครับ
โทรถามเขาดีกว่า
อ๋อเนี่ยครับ
นี่มีแต่ห้องน้ำ
ก็จะมีน้ำอุ่นครับระบบแก๊สครับก็ยังดีนะครับผมที่มีน้ำอุ่นให้
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนต่อนะครับว่าที่ล้างจานอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะมีอีกจุดนะครับห้องน้ำ ก็เดินถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ข้ามเนินมาอีกนิดนึงก็จะมีห้องน้ำอีกชุดหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ
ใช่ห้องน้ำเหรอ
ใช่ห้องน้ำ ก็มีอยู่ประมาณหกห้องนะ แต่ตรงนี้ดูเก่ากว่านะครับตรงนู้น เมื่อสักครู่นี้ดูใหม่กว่าน่าจะเข้าน่าจะเข้ามากกว่านะครับตัวนี้ไม่ค่อยน่าเข้าสักเท่าไหร่ แต่เรายังไม่เจอจุดล้างจานเลย เดินไปเดินมาก็หอบนะครับ เจอแล้วครับผม จุดล้างผักล้างจาน ก็ ล้างที่เดียวกับที่พักนะครับ นี่นะครับผมด้านบนก็จะมี แคร่อยู่หลายจุดเลยนะครับส่วนเราเนี่ย กลางด้านล่างนี้นะครับผม ก็ วิวก็โอเคอยู่ครับ แต่ขนของไกลนิดนึง อ่าครับผมได้เวลาหมูกระทะนะครับ ครับผมมื้อเย็นของเราวันนี้เราก็มากินหมูกระทะเหมือนเดิมนะครับผมตามสูตรขึ้นดอยกินหมูกระทะนะครับ ก็วันนี้เราก็ได้ซื้อมานะครับผมไม่ได้สั่งที่นี่นะครับที่นี่ก็มีบริการนะครับใครจะมา อุดหนุนที่นี่ก็มีนะครับผมก็สั่งได้นะครับหมูกระทะ แต่เราก็เตรียมมาเองนะครับนี่ หมูกระทะของพวกเรา แล้วก็น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับผมซื้อเอา ก็พันท้ายนะครับผมอร่อยดี โอเคนะครับเดี๋ยวเรามากินอาหารเย็นกันนะครับ กินหมูกระทะชมวิวพระอาทิตย์ตกครับผม นี่โอ้โหแสงสวยเลยครับ พระอาทิตย์กำลังจะตก เราก็จะกินหมูกระทะกัน ดื่มด่ำกับบรรยากาศอากาศเย็นๆหมูกระทะอุ่นๆนะครับผม แล้วก็ ดูวิว อันสวยงาม ที่ สวนสวรรค์ภูทับเบิกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมมื้อเย็นของเราหมูกระทะครับ กินกันอิ่มแปร่เลยครับผม จัดเต็มนะครับวันนี้ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณจะทุ่มนึงนะครับผมบรรยากาศด้านหน้าเต็นท์เราก็ มืดนะฮะก็มีไฟถนนนะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ากล้องอาจจะไม่ได้ซูมเลยได้ฮะ ก็จะมีไฟถนนริบๆนะฮะ ถ้ามองด้วยตานี่ก็จะ ก็สวยงามอยู่นะครับผม ตอนนี้นะครับบรรยากาศ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
แต่เย็นนะเย็นรู้สึกเย็น
เดี๋ยว รู้สึกเย็นนะ
เย็นเลยแหละ
ก็เดี๋ยวมาดูคืนนี้ครับ หนาวสุดกี่องศากันนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกัน
ใช่
ดูว่า จะอาบกันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็
เขามีน้ำอุ่นอยู่
น้ำอุ่นจะใช้ได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่ง
เปิดแก๊สเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา
เป็นระบบเปิดแก๊ส
ลุ้นกันครับว่า จะใช้ได้ไหมนะครับ โอเคครับ ติดตามกันนะครับ อ่าครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ กี่โมงละจะเจ็ดโมงนะครับ ตื่นมาก็ประมาณหกโมง จะมาดูทะเลหมอกก็ผิดหวังนะครับ วันนี้ไม่มีทะเลหมอกให้ชมนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานไม่มีฝนตกเลยนะฮะ ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุให้วันนี้ไม่มีทะเลหมอกนะครับ วันนี้ก็ได้แค่บรรยากาศแบบหนาวๆนะครับ นอนหนาวเมื่อคืนอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ ตื่นเช้ามาก็อากาศสดชื่นครับ ไม่มีฝน อากาศเย็นสบาย
เริ่มมีแดดแล้ว
ตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ กำกาแฟกินกัน แล้วก็ได้เวลาเก็บของแล้วครับ ก็เตรียมตัวกลับกัน โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไป อืม ตอนนี้นะครับ ก็เราจะทำมอคค่าพอต วันนี้เราทำมอคค่าพอตนะครับ แล้วก็ อุ่นขนมปังนะครับ เนี่ยหม้ออุ่นขนมปังเราน่ารักมากเลย
อืม
<laughs> หม้ออุ่นขนมปังลูกอะไรนะ
หมกแห้งใส่ใส่มะพร้าวผัก
มะเขือเทศ โอเค เดี๋ยวทำมอคค่าพอตกันนะครับ มีสิบห้า
เฉยๆเดี๋ยวมันเย็น
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมกาแฟมอคค่าพอตของพวกเราแล้วก็ ขนมปังครัวซองงานเช้านี้ จิบกาแฟ ชม วิวภูเขา แล้วก็เห็นวิวของวัดผาซ่อนแก้วด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็เห็นไปถึงกันกังหันลมเลยนะเนี่ยที่เขาค้อเห็นด้วยเนี่ย แต่ว่ามันจะไกลลิบๆมากๆครับกล้องซูมไม่ถึงนะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเนี่ย สังเกตได้ครับว่าเป็นวัดผาซ่อนแก้วจริงๆ โอเคครับผม กินกาแฟกัน อ่าครับผมตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับทริปของพวกเราที่ภูทับเบิกนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สวนสวรรค์ครับผมภูทับเบิกก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเย็นตอนมืดก็เย็นหนาวเนาะตอนค่ำก็หนาวแต่ตอนเนี้ยร้อน <chuckles>
<laughs> ตอนนี้แดดออกแล้วครับประมาณกี่โมงแล้วเก้าโมงจะครึ่งแล้วครับแล้วก็เก็บของเรียบร้อย
แสบตามากเลย
ใช่ ก็ เหมือนจะมีหมอกขึ้นมานิดหน่อยนะครับเป็นหมอกฟุ้งๆนะครับก็ทริปนี้สรุปพวกเราก็ไม่ได้เจอทะเลหมอกนะครับก็แค่เจอฟุ้งๆนิดหน่อยแล้วก็แค่นอนอากาศเย็นๆหนาวๆเมื่อคืนก็ ก็โอเคครับบรรยากาศดีเงียบสงบครับที่นี่ก็ไม่มีเสียงดังพอสี่ทุ่มครับเงียบ
เงียบ
<laughs> เงียบสนิทเลยก็ถือว่าดีมากครับก็บรรยากาศโอเคฮะแคร่ละห้าร้อยไฟฟรีนะครับผมมีห้องน้ำ มีจุดล้างจานนะครับผม
มีน้ำอุ่นด้วยค่ะดี
อ่าใช่ที่สำคัญคือมีน้ำอุ่นนะครับอุ่นอุ่นจนร้อนเลย <laughs> อุ่นจนร้อนเลย
คนท่วมห้อง
เออก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเอ่ออากาศหนาวๆเนี่ยถ้าไม่มีน้ำอุ่นนี่ก็คงจะแย่นะครับผมโอเคนะครับก็ชอบพวกเราก็ช่วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย